สวัสดีทุกคนนะครับผมและนี่คือช่อง mousenatcha นะครับนี่คือเกม slamdunk นะครับมันคือเกมใหม่นะเป็นการ์ตูนที่ผมชอบมาก อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ หวังไว้สูงนะว่ามันจะสนุกโอเค เข้ามาเขาก็จะให้เราเลือกก่อนเลยนะว่าเราจะ อยู่ในโซนไหนเดี๋ยวนะถ้าเราขยับซ้ายขวาเห็นปะ ขยับซ้ายขวาซากุระงิมันก็จะขยับด้วยนะเว้ย อ่ะเราเลือกเอเชียนะครับ โอเค
このゲームは俺が制す。
กดเข้ามาตรงนี้นะครับมันจะให้เราเลือกว่าเราจะใช้ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาญี่ปุ่น แน่นอน
このゲームは
เรามัน
俺が制す。
สายแอนิเมะก็ต้องเป็นญี่ปุ่นสิวะแล้วถ้าอังกฤษอ่ะ โอ้ไม่
このゲームは俺が制す。
ต้อง มันต้องญี่ปุ่น มันต้องญี่ปุ่น นี่ ยังกับดูการ์ตูนอยู่เลย
ごめんなさい、桜木くん。私、
ขอโทษนะซากุระงิฉันชอบโยดะของชมรมบาสเกตบอล
バスケット部の小田くんが好きなの。
絶好。
ล้มเหลวอีกแล้ว
おめでとう花道。
ยินดีด้วยฮานามิจิ
中学3 年間で振られ続けて50人。
แค่มัธยม 3 นายก็ถูกผู้หญิงปฏิเสธถึง50 ครั้งแล้ว
この怪記録は誰にも破れねえぜ。
สถิติโลกแบบนี้ไม่มีใครทำลายได้แน่นอน
てめえら。
บ้าชะมัดเลย หัวโขกโจมตี โปกโปก <coughs> อันนี้คือเป็นท่าไม้ตายของฮานามิจินะครับผมไอหัวโขกเนี่ย แม่งโคตรแรง เป็นอันติของฮานามิจินะ ใครโดนไปนี่คือแบบว่ายังไงก็ต้องร่วงนะครับ แล้วก็มีควันขึ้นหัวด้วย โอ้โหดูแล้วแบบคิดถึงเลยว่ะ
何がバスケット部の小田君って？バカ野郎。
โยดะของชมรมบาสเกตบอลกันเหรอ มันก็แค่ไอ้หน้าเบื่อคนหนึ่งเท่านั้นเอง
どうせつまんねえ野郎に決まってるぜ。世間は春だというのに、
ทั้งที่เป็นฤดูใบไม้ผลิแท้ๆ
俺の心は冬のまま。
แต่หัวใจของฉันกลับรู้สึกหนาวเหน็บอะไรขนาดนี้
すみません。
ขอโทษนะ เธอชอบบาสเกตบอลไหม
バスケットはお好きですか？
何？
อะไรนะ เปรี้ยงครับ
もろ
นี่ครับ
好みだ。
เจอฮารุโกะครั้งแรกโอ้สูงมากเลยถ้าเทียบกับรุคาว่าแล้ว
背が高いですね。ルカワ君とどっちが大きいかな？
ใครสูงกว่ากันเนี่ย
うわー、
กล้ามเนื้อสุดยอดไปเลย
すごい筋
ขาก็ด้วย
肉。まあ、足
เธอต้องเป็นนักกีฬาแน่ๆเลย
も。スポーツマンなんですね。私、
ฉันชื่ออาคังิฮารุโกะ
赤木春子と言います。
เธอชอบบาสเกตบอลไหม
バスケットはお好きですか？
โอ้ยชอบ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 สิ
大好きです。
ชอบสิครับชอบที่สุดเลยเพราะว่าผมคือ
スポーツマンですから。立ち直ったぞ。
บาสเกตแมนไงล่ะ
春が来た。
ฤดูใบไม้ผลิมาแล้ว
この俺にも
ฤดูใบไม้ผลิของฉันกลับมาแล้ว
ついに春が来た。俺はスポーツマンになる。
ฉันต้องกลายเป็นนักกีฬาที่เก่งให้ได้ ซากุระงิได้พบกับฮารุโกะที่หน้าห้องเรียนแล้วก็มาที่สนามบาส มา ชวนกันมาที่สนามบาสนะครับผม
ここが
ที่นี่คือสนามซ้อมของชมรมบาสเกตบอล
バスケット部の練習場よ。桜木くん、
ซากุระงิ
ダンクって知ってる？
เธอรู้จักการดังหรือเปล่า รู้จักสิ แบบนี้ใช่ไหม
それはタンク。
ไม่ใช่มันคือรถถังนะหัก
ダンクは
นั่นคือเทคนิคการเล่นแบบหนึ่งของกีฬาบาสเกตบอล
バスケットボールの花形。あのゴールが壊れるんじゃないかというほど激しく叩き込むのを
มันคือการยัดลูกบาสลงไปในห่วงด้วยแรงทั้งหมดที่มี
slamdunk っていうの。
เรียกว่าการดังไงล่ะ
スラムダンク。
ดังงั้นเหรอ
ああ、
โอ้เธอสามารถจับลูกบอลด้วยมือเดียวได้
桜木くんボールつかめるの？
สุดยอดไปเลย
すごい。
いやあ、このくらい
ไม่มีอะไร
スポーツマンですから。
นี่มันเรื่องง่ายๆนะ
ねえ、桜木くんもしかして
ซากุระงิเธอคิดว่าเธอจะดังได้ไหม
ダンクできるんじゃない？
แน่นอนสิ ก็ผมเป็นนักกีฬาที่เก่งมากนี่นะ
そりゃあスポーツマンですから。
このリングの中にボールを叩きつけるのよ。
โหตรงนี้เธอต้อง ดังให้ได้นะ
よっぽどバスケットが好きなんだな、
คุณฮารุโกะจะชอบกีฬาบาสเกตบอลจริงๆ
春子さんは。
น่ารักมากเลย
かわいいぜ。slamdunk か。
มา ต้องดังให้ได้แล้ว
やるからにはマジだぜ。
ทำการดังสำเร็จ1ครั้ง โอเค ลองเล่นดูนะครับผม เจ๋งว่ามันมีแบบว่า เหมือนมีการ์ตูนให้เราดูด้วยนะครับผม คือสำหรับคนที่ ไม่เคยดูเรื่องนี้นะ อาจจะน้อยนะ ส่วนใหญ่ก็ดูกันหมดแล้วแหละ ก็มีการ์ตูนให้ดูก็อาจจะได้ไม่งงว่าใครเป็นใครนะครับผม นี่ไง ส่งบอลปุ๊บ rebound dunk
行くぜ、
มาแล้ว
slamdunk。
slamdunk ความที่โดดสูงเกินไปนะครับผม หัวชนแป้น สุดยอดเลยซากุระงิ
すごいわ、桜木くん。
เธอน่าจะเข้าชมรมบาสเกตบอลนะ
バスケット部に入るべきよ、絶対。
ต้องเข้าได้แน่ๆเลย
そうっすか。
งั้นเหรอครับ
そうよ、
นั่นสิ
絶対よ。
ต้องเข้าให้ได้สุดยอดเลย
すごいわ、すごいわ。救世主よ、
ผู้กอบกู้ทีมไงครับพี่
救世主よ、お兄ちゃん。
ซากุระงิต้องกลายเป็นผู้กอบกู้ทีมบาสได้แน่ๆ
桜木くんはバスケット部の救世主になるわ。
โอเคครับ เราจะเข้าชมรมบาสเกตบอลนะครับ ทางซ้ายคือผู้ชายใช่ไหม ชื่อที่ผมเล่นเกมแล้วกันนะ ชุนโกคูนะครับผม น่าจะสนุก ต้อนรับสู่ชมรมบาสนะครับ
こんにちは。私は赤木春子です。バスケット部へようこそ。
โอ้ย พอเป็นภาษาญี่ปุ่นแล้ว มันดีมากเลยนะ ฉันเคยเล่นเกมแนวนี้ เอาตรงกลางแล้วกัน
基礎は大切ですよ。彩子さんにバスケの基礎を教えて。
ฝึกซ้อมพื้นฐานนะครับ เฮ้ย เจ๋งเจ๋งเจ๋งชอบชอบ
私は彩子よ。
ฝึกซ้อมพื้นฐาน นี่คืออายาโกะนะครับเป็น
これからバスケットの基礎練習を見てあげる。
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น manager ของทีมนะ ฝึกซ้อมพื้นฐาน <coughs> คือที่จริงแล้วเกม slamdunk เนี่ยมันเคยมีมันลงในเกมมือถือแล้วครั้งหนึ่งนะครับผมก็เล่นนะตอนนั้นแต่ว่า รู้สึกว่ามันจะไม่ได้บังคับเองมันจะแบบว่าเป็นเกมแบบเหมือนกับให้เราวางแผนซะมากกว่านะครับ โอเคอันนี้อย่างนี้นะ ชุด โอเคชุดก็คือเรากดค้าง
バスケットが好きなの。
ディフェンスゾーンは扇形。
สปีดสกัดเต็มกำลัง
リバウンドボールになる。
มันก็จะมีช่วงที่แบบว่าตอนเราบุกกับตอนเราป้องกันนะครับ
ハーフコートの試
พอเราชูตเสร็จเราก็ต้องเดินออกนอกเส้นนะครับ ปึ๊บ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 โอเค ตรงนี้ แต่ skill เปลี่ยนทิศ ชูตเร็ว เช็คดูเขตที่ปล่อย skill เปลี่ยนทิศชูตเร็ว ชึบนี่คือ skill ของใครวะ
バスケットが好きなの。
แว่นคุงเหรอ โคงูเละเหรอ ชอบตรงที่มันมีเพลงของ slamdunk ด้วยนี่แหละแม่งแจ่มมากเลยว่ะ ต่อสู้หมดแข่งขัน
まずは3対3の
3-3 ครึ่งสนามเริ่มจับคู่ครับ
マッチングを試合に参加してください。
โอเคครับเข้าร่วม อ๋อนี่คือแบบ 3-3 นี่คือเราเล่นเป็นคนเดียวเหรอวะเนี่ย
キャラスキルを1人選択。
今年こそ
全ユーザーが出揃っ
湘北が優勝するぞ。
โชว์คู่สีแดง อะไรเนี่ย skill เหรอ
ここはキャラスキル選択のカウントダウンです。
มันคือ skill งั้นเหรอ โอเค เตรียมพร้อมแล้ว ก็คือว่ามันจะมีการเล่นแบบว่าเราเล่นแค่แบบตำแหน่งเดียวด้วยใช่ปะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าวะ แล้วก็เล่นเป็นทีมก็มีหรือเปล่า เราเล่นเป็นโคงูเละนะครับผม มีแมตช์ครึ่งสนามด้วย มีแสดงว่าต้องมีแมตช์เต็มสนามถูกปะ ตึ๊บ
ナイスパスだ。
ส่งบอล
バシバシ来い。
โอ้ยรับไม่ได้ อุ้ย ไปไหนวะเนี่ยคูเละ
バシバシ来い。
เปลี่ยนที่ชุดเร็ว เอ้ยลงไหมลงครับผม เราปิดใครอยู่เราปิดลูกเขาว่าอยู่ทำไมกูต้องมาปิดลูกเขาว่าวะเนี่ย
見てやがれ。
Rebound Rebound วิ่งไปไหนวะน่ะ
上等だ。
วิ่งออกมาก่อนโอเค ส่งบอล ปิดที่ชุดเร็วอึ๊บ สวย เราต้องวิ่งปิดตัวประกบของเรานะครับ rebound ออกมาก่อนครับออกมาก่อนครับ ส่งบอล
バシバシ来い。
มิดดี้ว่างอยู่ ดังโอ้โห alley-oop อย่างสวยมี alley-oop ด้วยนะ ฮึบวิ่งออกมาก่อนแล้วก็ ส่งบอลอาคังิ นี่แน่ เฮ้ยเกมทำดีนะผมว่าสนุกนะครับ ผมว่าสนุกเลยแหละ rebound rebound กู rebound โคตรห่วย
ナイスパスだ。バシバシ来い。
เปลี่ยนที่ชุดเร็ว สวย
バスケットが好きなんだ。
โฮงเละนี่มันก็ชุดแม่นเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวนะเตรียมพร้อมตั้งรับ สามารถตั้งรับเขาได้ ประกบ อางิแม่งป้องกันโคตรดี
ナイスパスだ。
ส่ง นี่แน่ อ๋อโอเคเราต้อง ประกบ rebound เลี้ยงบุก สวย
バスケットが好きなんだ。
อ๋อคือว่า ผมลืมดูไปตรงขวาบนมันมี3แต้มชี้ชัยด้วยนะ ก็คือเป็นอันตินะ เอ้ย
リバウンド桜木。
นี่แน่
全国ナンバーワンだ。
บล็อกได้ครับบล็อกซากุระงิได้ เออว่ะดีดีดีครับสนุกดีครับ ดีดีดี โอเคเลยนะครับ สนุกเลย gameplay ดีมากนะครับแล้วก็ภาพก็สวยด้วยนะครับ ต่อไป
よかった。
quest นะครับ มี quest รายวันด้วย
ボーナスを受け取ってください。
เอาแล้วไงน่าจะติดแล้วล่ะถ้าอย่างเงี้ย แม่งสนุกว่ะ
スポーツド
พัฒนาตอนนี้เรามาทำความเข้าใจหน้าจอผู้เล่น
では、キャラスキルの一覧画面を見てみ、ここは、
โอเคมันมีแบบว่า
キャラスキルのパラメーターを確認する画面です。
มีกราฟให้ดูด้วยนะว่าใครเก่งด้านไหนนะครับ
ここは、キャラスキルのスキルを確認する画面です。
อัปเกรดตัวละครได้ด้วยนะครับ
どんなに優秀なレベルアップをタップ。
อัปเกรดปิ้ง แสดงว่าอาจจะมี Pay to Win นะเนี่ย
今日はここまでです。
อือฮึ เด็กใหม่รายงานตัว
バスケットマンへの道のりは長いですよ。頑張ってください。
โอเคครับ มีตรงไหนอีกเนี่ย quest นะครับ รับรางวัล quest เติบโต อะไรวะเนี่ย จะได้รับซากุระงิถ้าเลเวล7นะครับ ไหนดูดิมีตรงนี้มีอะไรบ้าง เพชร100ตอนนี้ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับรับไปก่อน อือฮึ เรายังไงต่อดี กดสู้ยังไงต่อ ต่อสู้หมด อ่ะลองดูอีกที อันนี้นี่คือเราแข่งกับ ในเน็ตป่ะออนไลน์ป่ะถ้าแบบเนี้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เขาร่วมเลย แหมเราก็รอคนอื่นแม่งลืมกด <coughs> ลูกเขาว่าครับฟรีชั่วคราว
まぐれがあるか。
นี่แหละลูกเขาว่าครับ ลูกเขาว่าดีกว่า โอ้ฝั่งนู้นมีอัวซึมิด้วยนะครับ <coughs> อัวซึมิทีมเรียวนันนะครับผม คือในเรื่องจะเป็นคู่แข่งกับ อาคังินะครับ <coughs> โหถ้าแบบว่าใครได้เซนโดมานี่แม่งเก่งเลยเนี่ย <coughs>
決めてやる。
เราจะไม่งกเราจะส่งบอล เราจะส่งบอลครับสวย อุ้ย โอเคสวย มี skill steal คล่องมือด้วย rebound ส่งบอล layup สวย สวยงามครับ reverse อย่างสวย <coughs> Rebound สวย ส่งมาเพื่อน <coughs> น่าจะชนะขาดว่ะถ้าอย่างงี้ ถ้าเราเล่นดีขนาดนี้แล้วก็ โอ้โหมึงวิ่งเข้ามา layup ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ อาคังอีไม่โหดจัดเลยว่ะ <coughs> เขาจะดังท่าเดียวเลยอ่ะ อุ้ยมันมาแล้วว่ะ <coughs> นี่แน่
なめんなよ。
เราต้อง steal คล่องมือ เอ้ยมันก็เอาเรื่องเหมือนกันเว้ย <coughs> เฮ้ยมินางิมันซุดสับแต่ไม่ได้ ส่งมา มีหลอกชุดครับนี่ <coughs> เมื่อกี้ไม่อย่างสวยมีหลอกชุดนะครับ
負けないぞ。
โอ้ย อ๋อคือถ้าส่งให้อาคังอีตอนอยู่ใต้แป้นนี่มันก็จะ อุ้ย มันก็จะดังอย่างเดียวเลยนะ ไอทีมนู้นมันเอาเรื่องแล้วว่ะ เมียงีสวยงามลงเบ้าลง ประกบประกบประกบ โหมึงก็ชูดลงอย่างเดียวเลยเว้ย ไม่เป็นไรครับเราชนะครับผม โอเค <coughs> มันมีแบบสุ่มกาชาป่ะ แบบว่า เปิดได้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เปิดเอาตัวละครอะไรเงี้ยน่าจะมีนะ กระเป๋า เดี๋ยวค่อยไปให้คะแนนทีหลัง นี่อะไรอ่ะ อือฮึ โอเคเขาก็จะให้สู้แบบนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับเพื่อเก็บแต้มเก็บเวลนะครับก็โดยรวมแล้วนะครับเกมนี้ผมว่ามันเป็นเกมที่ <coughs> คนที่ชอบเกมบาสอ่ะ ผมว่ายังไงก็ต้องโหลดมาเล่นนะเว้ยเพราะว่า การ์ตูนเรื่อง slamdunk เนี่ยมันเป็นการ์ตูนที่แทบจะเป็นอันดับหนึ่งของการ์ตูนบาสเลยนะครับผม แล้วก็ไหนๆเขาทำเกมออกมาดีขนาดนี้แล้วนะครับ ก็ต้องเข้าไปเล่นกันหน่อยนะครับผมโหลดมาเล่นกันได้เลยนะครับเพราะว่า มันสนุกนะสนุกมากๆเลยโอเคเดี๋ยวผมไปเล่นต่อก่อนเอาเป็นว่า ถ้าให้เต็ม10เนี่ยตอนเนี้ยณตอนเนี้ยผมให้เต็ม10เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวลองเล่นไปเรื่อยๆก่อนแล้วจะมาบอกกันอีกทีนะครับผมโอเคก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับยังไงก็โหลดเข้ามาเล่นกันด้วยนะครับสำหรับเกม slamdunk นะครับผมสนุกแน่นอนครับ รับประกันเลยภาพสวยด้วยนะฮะ เล่นไม่ยากครับผม